ข้าวตุ้มพูน
ก่อน ก่อน หาขุดกบนะ ขุดกบบ่ ฮะ ใช่กบเลยเหรอ สบายดีเด้อ <laughs> อีศพหมู สบายดีพี่น้อง เออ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 
ไปดีพี่น้องไปเลยแม่ละก่อน
ไปเป็นผู้ผู้
ลัดโบ้น้ำปูผู้
ไปหามไปเลี้ยงงัวนำปู่ไปแม่สิลงเกี่ยวเขาเร็วๆไป
เลี้ยงโบ้ไป เดี๋ยวเลย
ไปเร็วๆเออ ไปยัง ฮะ ฮะ ไปเร็วๆผู้ไปเลี้ยงงัวนำปู่เร็วๆ ไปลูกไป ไปไปไป ไปยัง
ไปด้วยกันมันเด็กมาให้กำลังใจคนนี้
ไปนั่นน่ะปู่ไปคนเดียวเลยเร็ว
มันนี่มีคันตกนะ
ฮะ <laughs>
คำตับ ได้หาเผื่อยาง
แน่เริ่มรุ่งให้หน้าเลยนี่ <laughs> เข็ดมา เดี๋ยวแล้วพูลงไปหาพ่อพู
ลุกมาเห็นน้ำบุญบ่มที่โตเพื่อน
เห็นไหม อ่ะมันถอยหลังลงเลยนี่ หำ ลูกมา ลูกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ไปลงไปเกี่ยวเขาน้ำยาเร็ว เร็วเร็ว จีนมานอนเกือกต่อเพื่อนกันเดี๋ยวนี้เด้อ <laughs>
อันนี้เรียโล
งั้นไปหมัดขาวน้ำลุงบ่ ไปบ่ไปไหม เร็วเร็วเร็ว ไปเร็ว แบตกระเบิดบานเจ้าเอ้ย ปู งัวแลนใส่เขาเลย
ยาเข้ากระป๋อง
ชุกเบิดแล้ว
กินมันจึง
ฮะ
มันกินแล้วแล้วมันจะสู้ คือของเฮายังบ่เห็นหลัก
ใส่หมวกใส่หมวก
ใส่หมวกลูกใส่หมวก มามามา
เอามันสิตก <laughs>
ไปไปน้องโป่งปะที่มีสายปะ ที่มีสายอยู่ห้อยน้อยปะ
แห่งกะคักได้ดินใจ เอออ่ะทงขนมหำนี่เถอะลูก เบิ่งแม่สิเฮ็ดโต๊ะเพื่องให้นางนี่มา
โอ้ยเปิดเสร็จแล้วเกี่ยว อันนี้เกี่ยวแล้วแล้วก็หมด เออ เออจะเกี่ยวเกี่ยวเส้นไม่ชวน
เกี่ยวสามบ่บัดนี้ ป้าไปมัดขาวบ่
ว่าเป็นมาเขา มีแนวสองหรือเปล่า
อย่าไปหาเก็ดขาวได้ลูก
อยู่ห้ารับจ้างก็
หำ ลูกมา หมักน้อย <laughs> โอเคดิเรา ไปไปไปปูไปเกี่ยวเขาไปไปไป อ่ะตรงขนมมาทำนี่ มันตายดอกเหล้าลายดีเนาะ ไปมัดเขาเลยซอง ปูเลี้ยงงัว ไปใช้
ใช่ ใช้เอาไปนะ ไม่ได้เกี่ยวหรอก เที่ยวขึ้นเที่ยวลง บ่พอเสียวให้บ่ต้องมา อ่ะ เออเออ แม่ อือ
มันแหงอยากโดดลงเล่นสิวะนะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปแล้วจังขึ้นไปเล่นเทิง แม่มาพี่ลงมาพี่มา ไปทางเพาะปะ มาทางนี้มา ยังมา ลังลมจะต่อเพื่องเด้อ โดย คอยคอยมาคอยจับมา บ่ให้จับอีก บ่ให้จับก็บ่จับ มาเร็วมาเร็ว คักเนี่ย มีกุ้งบ่ในน้องนี่ จะเห็นแหง ในน้องนี่วะ
มีกุ้งอย่างเงี้ย ก็มีแล้วกุ้ง มันมีหนอง
แอะหมอสิขึ้นมาอยู่กับหญ้าหมอมาวะ นะ <laughs>
ไหนไปดูกัน
หลบเด้อ
ลงเพื่อเพิ่มแล้วไง เพิ่มนะ ใช่นะลูก
มาหาคอยพี่
เมื่อไป
แกะแกะ เงินเก็บ
มาทาใหญ่มาแล้วโอ้ยยัดดึงลงคือ
เออยืนน้ำข่อยยืนน้ำข่อยนี่ ได้ก่อนยังไปนี่
ไปนอนไปไป
ไปนอนใส่
นอนอยู่ที่ ทุ่งหน่อยทุ่งน้อยทุ่งหง บ้านก็ตัดอยู่แต่เขาตัดที่ของที่เรา คนเลยก็ได้จัด
คือเจ้าเอาเพื่อนค่ะ
เนี่ยมา ตัดนี้เนาะ
โอ้แขนก็อย่าเจ็บเลยเนาะ เฮ้ย
งานรุ่นไปท่านไปมาเสาแล้ว เจ็บเลยก็เลยไป
หายบ่
เรื่องคือตัดเขาก็ได้คือกันเป็นมีตัด
อย่าเอาดิลูกมันเข้าปากเด้อ อย่าไปเอาเข้าปากนะ เครื่องจักรจังได๋มันหัก
แล้วมันแล้วมันเพิ่มมันก็ป้าโตเกียว
โมสะผ่อนเขายางโมยางโมซิตี้
โอ้ยกับป้าก็ลงมาแต่ว่า เราที่ได้ไกล เรื่องภาษา
ไก่ ร่มนี่เหรอ ถ้ามันนอนขึ้นไปนอนก่อน เอาล่ะขึ้นไปนอนเนาะ ใช้โทรศัพท์นะ โทรศัพท์จะเนี่ย มันสิเล่น นั่งอยู่นั่งอยู่ มันนี่ก็สี่ จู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  เขาอยู่ไส
เอ๊ะ นั่น
อ่ามันดึงออกเลยชิน ออกนะ
เออชดเขาก็ได้มันเนี่ย
นี่เกี่ยวนี่
มึงเขาเก็บไว้ก่อนเขาเดียวเด้อ
พอแล้วใช่
เดี๋ยวมันก็
ไอ้หมอคันนี้
บอกไปให้บอกไปสิกินนมบ่
มันหวานนะ
มามาบัดนี้มา มามาออกมาก่อน นั่งลงนั่งลง
นั่งกินได้นะไม่ใช่คนนั่ง
สิกินบ่
โอ้ยานแล้วก็เกี่ยวเขาไว้นะ บอกให้แล้วบอกไปเลย เอ้ย ให้แล้วบอกเลย
เนี่ยครับ
เนี่ยบ่
กูแล้วก็เรียกให้นี่น้อยหนึ่ง
โอ้ยขี้โมขี้กระหัง
ห้องก็เก้าโมง ปลาย
เก้าโมงครึ่ง
สองโมงครึ่ง ยังอีก สองชั่วโมงครึ่ง
เบ็ดกระเบิด ตกเลยลูก เกาบางเนาะ
ตามกับน้ำห้าม มันก็จะแตกแตกว่าดำลาเลยน้ำเปียก
ตาโตได้กินขนมเลยเออเออเอออยู่ โอ้ยคนขี้ดื้อนี่ นางอยู่ลูกนางอยู่มันสิตกนี่
เพื่อนกับบักกี้เล่นมาละยาขนม
อีจ๋า แม่นเบิดบ่ตกเกี่ยวแล้วนี่
เออ เขตนี้ที่
มันสิตกนี่เนาะ สิตีบักน้อยๆนี่มัน สิสอเลยเด้อ
อ่าแล้วเลยก็ เขานอกก็นั่นเลยเนาะ
โอ้ยก็เก้าโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงพอดีเขาเลย
ครึ่งตอนนี้คือสิบเอ็ดโมง
หึ